สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งเหมือนพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นตะโพน หลวงพ่อทรงวัดศาลาดินนะครับหรือตะโพนเรียกทรัพย์ท่านนี่นะครับ นี่นะครับ ที่ท่านนะครับเนาะสร้างมาจากนะครับเนาะ ตามอาจารย์ท่านนะครับหลวงพ่อภักตร์วัดโบสถ์นะครับนะสายอ่างทองนะครับเนาะ คือหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินเนี่ยก็เป็นเกจิอ่างทองนะครับแล้วก็นะครับเนาะ สืบทอดวิชานะครับหลวงพ่อภักตร์วัดโบสถ์นะครับเนาะที่เป็นตะโพนนะครับเนาะนี่แต่ของหลวงของหลวงพ่อทรงเนี่ยนะครับจะสร้างเป็นนี่นะครับเนาะนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับเนาะ แล้วก็จะมีนะครับนี่จะมีโค้ดนะเป็นวีนี่นะครับ นี่นะนี่นะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ นี่นะสูตรการสร้างนะครับเนาะมาแต่โบราณโบราณนะครับเนาะตะโพนของท่านนะครับตะโพนของหลวงพ่อทรงนะครับวัดศาลาดินนะครับเนาะเกจิสายอ่างทองนะครับเนาะ ผู้สืบทอดนะครับเนาะ ตำรับตำรานะครับสายอ่างทองอีกรูปหนึ่งนะครับเนาะก็คือนะครับเนาะท่านเป็นศิษย์ของอุ้ยท่านเป็นศิษย์หลายหลวงพ่อครับนะครับรวมถึงนะครับหลวงพ่อภักตร์วัดโบสถ์นะครับเนาะ หลวงพ่อคำนะนะครับวัดโพป้ามอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ท่านก็เลยนะครับ สร้างตามตำรับตำราวิชาอาจารย์ท่านนะครับเนาะ ก็เช่นเคยนะครับเนาะเรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับคุณวี นี่นะครับ เห็นไหมครับนะ นี่นะ ตะโพนเรียกทรัพย์นะครับหลวงหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินนะครับนะมีโค้ดนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนะมีโค้ดนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ ตะโพนเรียกทรัพย์นะครับเนาะของหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินนะครับจังหวัดอ่างทองนะครับเนาะ หลวงพ่อทรงนะครับเนาะนะวัดศาลาดินนะครับท่านสร้างตะโพนตามวิชาตำราการสร้างตะโพนของหลวงพ่อภักตร์วัดโบสถ์นะครับเนาะ ยอดปรมาจารย์นะครับตะโพนงาแกะนะครับตะโพนเรียกทรัพย์นะครับเนาะเรียกคนเป็นวิชาอาถรรพ์นะครับโบราณของท้องทุ่งเมืองอ่างทองนะครับเนาะ ในแต่ละคนในแต่ละยุคนะจะมีพระเถราจารย์ที่มีตบะเดชะเต็มเปี่ยมในพระเวทนะครับ สร้างเสกได้ยุคละหนึ่งองค์เท่านั้นนะครับเนาะ พระบรมปฐมบรมบูพาจารย์คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อภักตร์วัดโบสถ์นะครับสร้างเสกตะโพนนะครับ ทรงพุทธคุณนะครับเป็นที่เลื่องลือประจักษ์ชัดนะครับตะโพนของท่านไม่มีอะไรกันและแก้ได้นะครับ คนที่ได้ก็นะครับประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วก็นะครับหลวงพ่อทรงเนี่ยอย่างที่บอกนะครับท่านเป็นศิษย์ของนะครับหลวงพ่อภักตร์วัดโบสถ์แล้วก็นะครับหลวงพ่อคำวัดโพปั้มก็คือสายอ่างทองนั่นแหละนะครับ ได้สืบสานเวทวิทยาคมนะครับวิชาอาถรรพ์นะครับโบราณสร้างเสกตะโพนขึ้นมาให้ศิษย์ได้บูชากันนะครับนี่ ตะโพนของหลวงพ่อทรงนะครับมีทั้ง มีทั้งนะครับตะโพนองค์ครูขนาดใหญ่นะครับเนาะก็คือมีหลายขนาดนั่นเองนะครับ นี่นะครับก็จะมีตะโพนนะครับ เนี่ยนักการเมืองนะครับข้าราชการดงลงดารานะครับเนาะ เนี่ยขนาดพระเอกลิเกเงินล้านชายานะครับก็มี นะ ก็ยังนับถือตะโพนของหลวงพ่อทรงนะครับเนาะ ก็จะมีนะครับเนาะ นะลิเกหลายท่านนะเขาอย่างที่ที่ว่านะครับตะโพนก็อยู่คู่กับศิลปะนะนะครับมันเป็นเหมือนศิลปะอะไรเนี่ยก็จะมีพวกดารานักแสดงนะครับเนาะ นี่นะครับเรื่อง ตะโพนของหลวงพ่อทรงนะครับเนาะเรื่องเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะครับมหาเสน่ห์นะพี่ นี่นะประมาณนี้นะครับ ตะโพนของหลวงพ่อทรงนะครับเนาะสร้างจากเชื้อชนวนโลหะเก่าตะกรุดเก่าและเหรียญเก่าของหลวงพ่อภักตร์วัดโบสถ์นะครับกับเนื้อเงินที่สร้างจากเงินเก่ามีขนาดเล็กนะครับนี่นะครับ เนี่ยสร้างเนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคลนะครับแปดสิบสองปีนะครับผมนะ นี่นะประมาณนี้นะพี่นะ นี่นะครับเนาะ ก็อึ๊บมา ดูแนวทางการเล่นการเล่นหาไปแล้วนะครับเนาะนะครับก็นะครับเช่นเคยนะครับเนาะ เราก็มาดูที่พระกันนะครับเนาะ พระแท้แท้ที่พระนะครับพี่ดูนะ ดูนะชเนื้อเนื้อชนวนโลหะเอ้ยเนื้อชนวนโลหะเก่านะครับดูนะความเก่าแล้วก็ดูมีโค้ดนะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นตะโพนนะครับของหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินนะครับเนาะตะโพนเรียกทรัพย์ท่านนะครับดูนะ โลหะเก่ามีโค้ดนะครับผม นี่นะพี่นะครับ มีเนื้อเงินด้วยนะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เนื้อชนวนโลหะ เก่านะครับเนาะ เหรียญเก่าของหลวงพ่อภักตร์วัดโบสถ์อะไรนะครับเขาเอามาทำเป็นมวลสารนะครับเนาะ ครับ นี่นะครับผมนะ ก็นะครับเรามีชื่อเสียงกึกก้องนะครับตะโพนนะครับก็คือตียิ่งตียิ่งดังอะไรประมาณนั้นแหละนะครับเนาะ นี่นะครับของหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินนะครับสร้างตามแบบอาจารย์ท่านนะครับหลวงพ่อภักตร์วัดโบสถ์นะครับ นี่นะนะครับก็ประมาณนี้นะนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ